พิมจะมาแนะนำลิปชอบให้สีมันกระจายทั้งปาก ดูปากฟูปากอิ่มมากขึ้น ไม่ได้กินแล้วแบบจะสำรอกออกมา นี่ก็คือเป็นคืนวันอาทิตย์เนาะก็ตัดสินใจจะมาถ่าย vlog ก่อนทำไมไม่เริ่มวันจันทร์ตอนเช้าก็เพราะว่าไม่ทันไง กลัวว่าทุกอย่างก็คือจะกลายเป็น footage นี่ก็คือเป็นวันอาทิตย์ตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่ม 17 นาทีนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์เนาะก็เป็นการเริ่มต้น week ใหม่นะคะ เรียนตั้ง3วิชา จะบอกว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคือขี้เกียจมากนอนเป็นผักร่างกายก็ไม่ค่อยขยับ Netflix ดู YouTube
ไม่ทำอะไรเลย
คือ plan คร่าวๆพรุ่งนี้นะคะ ก็กะว่าจะตื่นมาแล้วก็ออกกำลังกาย ช่วงนี้ได้ลองทำพิลาทิส2วันแหละแทน weight training ใช่ไหมรู้สึกดีนะ เพราะว่า 1 มันเบาแน่นอนใช้แต่ body weight แล้วก็ยางออกกำลังกายเนาะ band อย่างที่ 2 ก็คือรู้สึกว่าพอมันทำช่วงเช้าเนี่ย พอเราเพิ่งตื่นพีแบบเป็นคนมีปัญหาตรงที่ว่าชอบผลัดวันประกันพรุ่งเวลาออกกำลังกาย คือพีแบบเป็นคนที่ออกกำลังกายตอนเช้าดีสุด แต่ถ้าแบบตื่นมาแล้วออก8โมงเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเรียน10โมงเราก็ไม่อยากจะแบบไปออกช้าเพราะกลัวอาบน้ำไม่ทันใช่ไหมร่างกายมันยังไม่ทัน refresh แล้วเวลาไปยกอะไรหนักๆอ่ะมันรู้สึกแบบมันท้อทางใจนึกออกปะมันทำให้รู้สึกแบบอยากผลัดไปเรื่อยๆเพราะว่าเหนื่อย ฮัลโหลอรุณสวัสดิ์ค่ะ สรุปก็คือวันนี้ตอนเช้าทำไมฉันต้องหาอะไรถือตลอดเวลาพูด สามารถตื่นได้ไม่สายค่ะก็คือตื่นประมาณ 6:50 หน้าตอนเช้าก็จะมีความเห็นรอยสิวชัดเจน เห็นใต้ตาชัดเจนนะคะ ก็เลยขอมาร์กใต้นิดนึงถึงว่าก็รู้ว่าไม่ค่อยช่วยอะไรขนาดนั้น แต่ว่า ก็ปิดๆไว้ก็ดีเนาะไม่ก็ให้ความชุ่มชื้นมานิดนึงอะไรเงี้ย ปัญหาพีไม่ใช่ใต้ตาแห้งนะ
จริงๆก็แห้งแหละก็เป็นปัญหา
แห้งเนี่ยมันจะเป็นแค่บางเวลาบางสภาพอากาศ แต่ที่เป็นแบบประจำคือความคล้ำและความโบคือพิมพ์เป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วเว้ยเจ็บนิ้วโดนสิวตรงนี้ สิวเนี่ยได้มาจากการกินพิซซ่าวันศุกร์ที่แล้ว วันนี้วันจันทร์พิซซ่าไม่ได้กินวันศุกร์ที่ผ่านมานะเป็นศุกร์ที่แล้วอีกทีนึงอะนี่ก็รู้นะว่าถ้ากินในปริมาณมากเนี่ยจะเป็นสิวเพราะว่าสังเกตหน้าตัวเองอะจะชอบเป็นสิวเวลากินพวกแป้งแปรรูปหนักๆอ่ะแล้วก็ไขมันหนักๆแบบเวลาหยิบที่เป็นสไลด์อ่ะนี่ชอบเลือกสไลด์ที่มีชีสเยอะที่สุดเพราะที่ชอบไงแล้วก็เป็นคนชอบแป้งด้วยโดยเฉพาะพวกขนมปังเขาชอบเลยถึงแม้ว่าจะรู้นะคะว่าสิวกูจะขึ้นแต่ว่าก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะขึ้นนานขนาดนี้ ก็เดี๋ยวขอมาเขียน journal ก่อนนะคะเพราะเมื่อคืนไม่ได้เขียน พอแล้วค่ะ หลังจากที่นั่งถ่ายโซเชียลมาประมาณ 5 นาทีบวกๆ ไปเปลี่ยนชุดออกกำลังกายดีกว่า Fit check. น่าสงสารจังเลยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะด้วงเหรอ ไม่ใช่ด้วงดิแมลงเหรอ คือเอาจริงๆเราแรปไม่เป็นแต่คือแรปเพราะว่าเวลาถือกินอะ ไส้มันจะได้ไม่ทะลักออกมาไงแต่คือแบบไม่รู้ว่าทำไงวะ นี่เหรอ เอาอย่างงี้ก็ได้ ก็คือที่นั่งย้อนแสงอีกแล้วนะคะ หรือว่าจะไปยืนตรงนู้นดี ตรงนี้เออพอได้เนาะพอได้เนาะแสงมาจากทางนู้นก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันว่าขนมปังจากร้านไหนแล้วก็แฮมเบอร์ไก่เนี่ยจากร้านไหน อร่อยอ่ะมันกินเบอร์เกอร์อ่ะ เอาล่ะทุกคนก็คือเตรียมพร้อมเข้าซูมนะคะอีกประมาณ <laughs> 1 นาที 10 โมงก็คือวันนี้แต่งหน้าด้วยนิดนึงเนาะ
ก็ไม่นิดแหละก็ระดับหนึ่ง
ก็คือปากมันไม่ซีดนั่นเองนะคะ ซึ่งพิมจะมาแนะนำลิปที่พิมใช้ อันนี้ไม่ได้สปอนนะคะ คือซื้อเองจ่ายเองทั้งหมดแต่คือของมันดีและชัดอินมาก ฉันจึงมาแนะนำต่อนะคะ ก็คือ La Glace อ่านถูกปะ La Glace เนาะเป็นลิป matte รุ่นใหม่ของเขา วันนี้ใช้เป็นสี01 กับ 02 จริงๆแล้วเนี่ย01เนี่ยมันเป็นลิป primer ก็คือทาแล้วมันจะสีนี้เลย สีเหมือนคนป่วยเข้าโรงพยาบาลเออทาเดี่ยวๆไม่ได้นะ ก็คือทาเป็น primer ก่อนเพื่อปรับสีปากเนาะแล้วก็อันนี้คือใช้เป็นเบอร์ 02 มันก็จะเป็นสีแบบ อุ้ยโฟกัสไหมลูก
Right, it's 10 o'clock. Who's going to present today?
เขา เดี๋ยวมาเมาต่อขอเรียนก่อนแป๊บนึงนะ โอเคมารีวิวลิปกันต่อตามความสัญญานะคะคือตอนนี้คือง่วงมากเลยทุกคนคือเพิ่งเรียนเสร็จแล้วแบบ โอเค มาสีลิปที่พิมใช้เบอร์ 02 เนาะซึ่งเนี้ยก็จะเป็นสีน้ำตาล อมส้มอิดๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพิมจะลง primer ก่อนสีเบอร์ 01 ซึ่งมันก็จะเป็น base ส้มๆอะไรเงี้ย base เขาจะมี 2 สีคือโทนนี้กับโทนที่เป็นชมพู ซึ่งเวลาผสมกันเนี่ย ถ้าทานี่เดี๋ยวยังเคยทานะ คือปากมันจะสีสดกว่านี้ก็คือเข้มก็คือทาแล้วจะดูร้ายๆไปเลยอะไรเงี้ย พิมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยพอลงนี้ก่อนปุ๊บแล้วพอมาลงสีเข้มเนี่ยมันจะปรับให้สีอะไม่เข้มเกินไป ซึ่งพิมรู้สึกว่าก็ดีนะเพราะว่าบางทีอะพิมไม่อยากได้ลุคที่มันปากเข้มเกินไปแต่ประเด็นคือพิมเป็นคนที่ไม่ชอบทาแค่ข้างในปากนึกออกปะแต่พิมชอบให้สีมันกระจายทั้งปากเพราะมันจะทำให้เราอะดูปากฟูปากอิ่มมากขึ้นแล้วถ้าสมมติว่าสีมันเข้มมากแล้วทาทั้งปากงั้นอะคือมันจะดูแบบแรงอะเนาะก็ประมาณนี้แหละไปดูปากใกล้ๆแล้วกันนะคะ อะไรอย่างนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือปิดไว้เพราะเขาเป็นสิวเพราะว่าตาดำก็คือชงเป็นโกโก้เพราะอยากกินอะไรหวานๆซึ่งพิมพ์ใช้วัตถุดิบหลักอยู่2อย่างก็คือโกโก้ 100% ยี่ห้อนี้นะคะเป็นโกโก้ดัชแล้วก็เป็นอีริทเนาะใส่เป็นอีริทหรือใส่เป็นเขาเรียกว่าความหวานอะไรก็ได้ของพิมพ์ใช้เป็นอีริทหวังว่าช็อกโกแลตโกโก้เข้มมันก็อาจจะมีคาเฟอีนนิดนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้คือเริ่มเบื่อกาแฟแล้วค่ะเพราะกาแฟก็คือกินไปตอนเช้าแล้วเนาะ อร่อยอยู่นะคือถ้าไม่ใส่อีริทอะไม่ใส่ความหวานก็คือกินแทบจะไม่ได้เลย เนื้อแซลมอนอันนี้ก็คือซื้อที่บิ๊กซีเนาะเป็นของยี่ห้อบิ๊กซีซึ่งราคาถูกนะแพ็คหนึ่งก็ประมาณ 60-70 บาทอะไรเงี้ยแล้วแต่ช่วงไปซื้อตอนเย็นมันก็จะได้ลดราคานิดนึงคือแบบทุกคนสังเกตเนื้อคือเนื้อมันจะมีความเห็นว่าสดๆส้มๆก็จะมีความสีเข้มมากกว่าไอ้พวกแบบแพ็คยี่ห้ออื่นๆที่พิมเคยเห็นอะเพราะว่าส่วนมากที่พิมเห็นมันจะเป็นสีอ่อนๆแล้วไขมันแทรกอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบเนี้ยเห็นว่าสีมันสด ดีเนาะเนี่ย แต่หั่นเล็กไปหน่อยเพราะว่ามีดไม่คมนะคะ น่ากินไหมก็คือเป็นสีแดงแล้วเต็มจานเลย จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องกินคู่กับพวกพาสต้าอะไรเงี้ย เพราะว่าเราใส่ซอสที่เป็นแบบซอสมะเขือเทศแล้วก็ซอสที่ไว้ทำพาสต้าไป คืออยากกินข้าวไงเพราะว่าข้าวเนี่ยคือพีปกติอะชอบหุงข้าวแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็เวลาจะกินค่อยเอาออกมาเวฟใช่ไหมแล้วช่วงเวลาหุงข้าวใหม่ๆประมาณวันสองวันแรกอะข้าวมันจะนุ่มหอมอร่อย แต่แบบเลย3วันไปแล้วมันจะเริ่มแข็งเริ่มไม่นุ่ม แต่ว่ารอบนี้พิมว่ามันดูแปลกๆคือข้าวมันดูแยะๆอะจากนั้นพิมก็ใส่ปริมาณน้ำแบบไม่ต่างจากเดิมมากพิมก็ลองคิดว่ามันเสียหรือเปล่าเพราะวันนั้นนะที่พิมทำใช่ป่ะหุงข้าวไว้แล้วปกติจะเข้าตู้เย็นลืมเอาเข้าเว้ยเฮ้ยตอนเช้ายายก็คือมาเอาเข้าตู้เย็นให้ซึ่งมันอยู่ข้างนอกทั้งคืน ไม่เสียหรอกมั้งแต่ก็มีความแยะๆแล้วก็แบบ ไม่รู้อะกินไปเถอะค่ะเดี๋ยวมาชิมแซลมอนกันคือแบบแซลมอนนี่ทุกคนเห็นใช่ปะเนื้อมันจะแดงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาใส่ซอสมะเขือเทศซอสพาสต้าอีกคือแบบแดงเข้าไปอย่างแล้วสีเดียวกับปากเลยแดงๆส้มๆอิดๆอะไรเงี้ย อร่อย มุมนี้เป็นไงเนี่ยนี่คือตั้งบนฝาชีเนี่ยน่ากลัวมากเลย โอเคค่ะน่าจะเป็นมุมที่ดีเนาะทุกคนตอนนี้พิมมีไอเดียพิมอยากจะอบขนมอบคุกกี้ใช่เรามีเวลาเหลืออีกเยอะมากคือตอนนี้ประมาณ บ่ายโมง40 ซึ่งเราเรียนอีกทีก็คือ 4 โมงเย็นเลยเพราะว่าคลาสบ่าย 2เนี่ยเขายกเลิกนะคะซึ่ง ดีใจมากแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมี make up class ตามมาแหละแต่ว่าช่วงนี้นะคะก็คือรู้สึกว่าอยากหาอะไรทำอยากอบขนมอะไรอย่างงี้ถึงแม้ว่ามันจะได้อร่อยเหมือนเราซื้อกินแต่เวลาเราใส่ใจในการทำเนี่ยมันก็จะรู้สึกอร่อยขึ้นมาทันทีขนมมีคุณค่าขึ้นมาทันทีนะคะซึ่งจะบอกว่าใดๆก็ตามพี่ไม่มีสูตรอะไรในหัวเลยคิดจากใครใส่อะไรใส่นะคะทุกคนก็ควรจะมีความคิดนี้ในการทำทุกอย่างเหมือนกันนะคะคิดจะทำอะไรทำก็ใดๆก็ตามถ้าสมมติว่ารสชาติมัน work กินได้อร่อยพิมจะใส่สูตรไว้ตรง description box แต่ถ้ามันออกมาแล้วแบบทำคุกกี้แต่ออกมาเป็นรสชาติแบบของคาวอะไรเงี้ยพี่จะไม่ใส่เนาะถือว่าเป็นที่รู้กันนะทุกคนก็ลองเลื่อนไปดูที่คำอธิบายด้านล่างดูซึ่งวัตถุดิบหลักๆที่พิมคิดจะใส่เนี่ยก็จะมีโปรตีนจากพืชผงโปรตีนใช่ไหมแป้งอัลมอนด์นี่อาจจะไม่ได้ใส่เยอะเพราะว่าตัวพระเอกหลักของเราจะเป็นนี่คิดชื่อเมนูแล้วเป็น low carb คุกกี้ carb ต่ำเอาใช้แป้งอัลมอนด์ใช้โปรตีนผงอาจจะใส่โยเกิร์ตลงไปนิดนึงเพราะว่าอยากให้มันเป็น soft นิดนึงอะเกี่ยวกันปะพี่ไม่มั่นใจเหมือนกันเริ่มใส่ของแห้งกันก่อนนะคะซึ่งนี่ค่ะพิมใช้เป็นยี่ห้อนี้ no spon นะคะทุกอย่างที่ใช้ในนี้ไม่สปอนนะคะเพราะว่าพิมไม่มีสปอนเซอร์สักคนเลยคืออันนี้ไม่ได้สปอนนะคะแต่ว่าอร่อยมากเลยคือเป็นรสวานิลานะคะ French vanilla นะคะซึ่งกลิ่นมันหอมมากเลยทุกคนรสชาติมันจะคล้ายๆกับพวกนมผงเด็กสมัยแบบสมัยวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเราก็ใส่ประมาณ1สกู๊ป แป้งอัลมอนด์ควรบริโภคก่อนเดือน8ปี64แต่นี่มันเดือนเท่าไหร่แล้วเดือน11แล้ว ไม่เป็นไรควรบริโภคก่อนมันหมายความว่ายังไม่หมดอายุแต่ว่าคุณภาพมันจะเสื่อมลงแต่ว่าฮิมไม่แน่ใจนะว่าคำว่าควรบริโภคก่อนเนี่ยมันสามารถนับวันหลังจากนั้นไปได้อีกกี่วันแต่ว่า I don't care นะคะขนาดข้าวที่มันรสชาติหนืดๆเหมือนเมื่อกี้ที่เรากินอ่ะพิมยังกินเลย ดังนั้นเนี่ยคือของมันก็ยังเหลืออยู่ไม่อยากทิ้งไงใส่สักกี่ช้อนดี2ช้อนก็พอเนาะรู้สึกว่าตัวเองดีดนิดนึงอะอารมณ์แบบจริตอะไรเงี้ยรู้สึกดีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วที่แบบอัดคลิปตอนก่อนจะนอนอะ <laughs> ตั้งแต่หลัง midterm อะพิมรู้สึกพิมเครียดน้อยลงนะเอาจริงเหมือนกับว่าเรา เลิกสนใจการเรียนอะไม่เชิงแบบเลิกสนใจแบบเรากลายเป็นเด็กที่ไม่เอาไหนไปเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะเว้ยเลิกแคร์เลิกแบบว่าแล้วไงวะกูจะได้ A หรือได้ D ได้ C ได้ B แล้วไงว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเราคือเรารู้แล้วไงว่า goal ของเรามันไม่ใช่การที่แบบว่าจะเป็นนักล่าปริญญาเอาเกียรตินิยมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราจะเอาโยเกิร์ตไข่ขาวมาใส่ อุ้ย ชนตู้เย็นมา2ช้อนตวงแต่ว่าที่จะพยายามแบบไม่ตักที่มันเป็นน้ำมาด้วยอะเพราะว่าโยเกิร์ตมันจะมีน้ำแยกชั้นอยู่ใช่ปะเดี๋ยวมันจะเหลว สภาพหลังจากใส่ไข่ขาวไปทั้งหมด2ช้อนซึ่งมันค่อนข้างเหลวอะคิดว่าอาจจะต้องเติมพวกแบบของแห้งอีกสักนิดนึงอะไม่รู้นะจะช่วยหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวจะลองใส่ตู้เย็นก่อนละกันเนาะเผื่อมันจะช่วยให้แบบมันแข็งตัวมากขึ้นรู้งี้นะใส่ไข่ขาวแค่1ช้อนก่อนนะเห็นปะใส่เกินมา1ช้อนคือเดือดร้อนเลย ก็คือตอนนี้คุกกี้อยู่ในเตาอบเนาะแล้วก็ texture อะคือนี่แบบเอาไปเปลี่ยนแช่ช่อง freeze ใช่ไหมมันก็คือยังมีความเหลวเหมือนเดิมจับกันไม่ได้เป็นก้อนเว้ยนี่ก็เลยแบบจำใจต้องเอาแป้งอะใส่เพิ่มขึ้นแล้วที่เราใส่เป็นโฮลวีตซึ่งความฝันที่เราคิดว่าฉันอยากจะทำสูตรคุกกี้ low carb ก็คือพังสลายหายไปบทเรียนนะคะก็คือจริงๆแล้วพี่คิดว่าถ้าใช้แค่โยเกิร์ตอย่างเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วนะเพราะพี่เห็นบางสูตรที่แบบเป็นสูตรคุกกี้วีแกนอย่างเงี้ยเขาจะชอบใส่โยเกิร์ตแทนไข่ไปเลยซึ่งเราก็เพิ่งมาคิดได้ทีหลังว่าเออว่ะจริงๆแล้วโยเกิร์ตก็คือทำให้เป็นคล้ายๆตัวเชื่อมอะไอ้พวกผงๆอะมันเชื่อมเข้ากันอะไรเงี้ยเออถ้าฉันใส่โยเกิร์ตแล้วฉันจะใส่ไข่อีกทำไมพอใส่ไข่ปุ๊บแบบเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเดี๋ยวนั่งทำงานก่อนมีสอบวิชา Food for Health ไม่ใช่เด็ก Food Science นะคะแต่ว่าอันนี้เป็นวิชาแบบ Gen Ed General Education อะไรเงี้ยนี่ก็ลงวิชานี้ไปก็พรุ่งนี้มี quiz ซึ่งแบบเป็นบทใหญ่มากแล้วก็เนื้อหาเยอะมากเดี๋ยว นั่งทำงานก่อน อุ้ย ขออนุญาตมัดผมนะคะลองชิมคุกกี้กันเถอะขอบๆมีความไม่ไหม้ด้วยแล้วข้างล่างก็คือใช้ไฟแรงไปหรอหรืออะไรมันก็นิ่มนะพอจับเงี้ยมันนิ่มแทบจะเป็นเหมือนแบบเนื้อเค้กอะ ก็กินได้ไม่ได้แย่ไม่ได้กินแล้วแบบจะสำรอกออกมา
When goods market is in equilibrium, saving must always be equal to investment.
เปิดยาก มาก
That's what it
มานี่ไงมานี่มานี่ตรงนี้นะ ดูดู เสียงดังมาก เดินมามานั่งนี่อ่ะเร็วๆโอ๊ย อยากสู้นะโอ๊ยงง ไหนหายใจใส่ไม้หน่อยเอสมาอย่าเลียนะ ขอโทษนะขอโทษนะเบอ น่าเกลียด